เบิ่งนะครับเนอะอันนี้สังกะรีเท่าได้นี่เท่าอีหลีพาไปงานสังฆทานนี่ งึดแห้งขับรถได้ขาไม่ดีนี่ แต่ยังไปได้เกียร์ออโต้
อ่ะ
อายุเขา90แล้วเองพ่อใหญ่
90 กับ 4 เดือน
90 กว่า 4 เดือนนะครับเด้อ ขี่ได้เฉยอยู่เนี่ย
ลงเฟซบอก
แต่ก่อนขี่ไปนู่นนะนครพนมนู่นนะครับเด้อ
ไปเบิด
แน่นอนแน่นอน
เผื่อไหลเผื่อไหลไปเบิด
แต่ว่า
บาท บาทลิ้นทอนมาผุนก็ไป
น้ำมัน แต่ว่าเกียร์นี่ใช้เกียร์อัน
บัดกุมบันจิมผุนไปเบิด
ยังไง จะ
เกียร์ออโต้
40 <laughs> อย่าเอาความไว้นะคราวนี้ก็แต่ตายังดีอยู่แว่นก็ไม่ใช่ อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมนี่ <laughs> ผู้ร่วมกันนี่ ชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
ก็ดีค่ะ สื่อโม
ไปด้วยกับพ่อใหญ่ใช่ไหม
ไปหอดบันกุมผู้แล้วบันลานผู้แล้ว
อยู่ตรงไหนบ้านกลุ่มบ้านด่าน
แหมอาจารย์ยังไม่เคยเห็นอยู่ ต่ออะไรคือพอมันกุม
บ้านกุมบ้านหาด ใช่พูด
มีคนละที
ฝ่ายบ้านยัง
ชุมมาละ มอง
จากอำเภอเดชอุดมไปได้นะ
บ้านยังก่อบ้าน
มันยังไง
ไปก็ไปผ่าน บ้านยัง
ขับไปคนเดียวเป็นหมอพ่อใหญ่
ครับ
มันมีคนช่วยฮะ
ขับผู้เดียวอดตอด้
โอ ย
ไม่สวยจักคน
แน่นอนแน่นอน90 ปีไปเฉย
ตำรวจบนคดี เป็นแต่หัวขวน
ใบขับขี่มีอยู่อะล่ะ
ตำรวจอุบลกับหัวขวนบ่มีใบขับขี่
ฮะ เขาว่าให้
เขาไปไหน
เขาว่าจับดำ
บ่จับไปใช้กับบ่จับ ไปเลยพ่อไงเขาบอกเลย ไปค่อยมาได้ล่ะครับ นี่แหละครับ
เขาว่าอย่าไปเถียงเขาอ่ะนะเนาะ
นี่แหละครับ
เท่านี้แหละ
ครับเนี่ย